อะไรอะ Brain over Brain ช่างมัน <laughs> เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่อง LongDo Channel นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อันนี้เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะตัดเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นมานานอยู่นะ <laughs> คือเหมือนจะตัดเขาเรียกว่าอะไรตัดเป็น part แต่ว่าพอไปดูแล้วมันก็ขยับขยายนั่นแหละ ก็ part ที่เท่าไหร่ก็ดูที่ชื่อคลิปนะครับ คือเรื่องมันเกิดอย่างนี้จากจากครั้งล่าสุดที่เราเล่นน่ะ แล้วเกิดจลาจล แล้วก็เราผ่านน้ำท่วมมาได้ ตอนนี้วันที่ห้าจะวันที่ห้าสิบเอ็ดละ พอเราผ่านน้ำท่วมมาได้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเรากลับมาหลายคนอยู่ในความมืด แล้วก็จากการที่ผมรับคนแก๊งนั้นเข้ามา มันทำให้เกิดจลาจลเว้ย มันเลยเรียกว่าไงอะเป็นอย่างที่เห็นใช่ ตี้เราเลยแตกเออนั่นแหละสรุป <laughs> ขออีกรอบขออีกรอบ
Whatever it is.
เอ่ออะไรวะเนี่ย Panic Stat Base Stability ศูนย์ อันนี้คือเกณฑ์และรอบมัน อันเนี้ย อันเนี้ยเหมือนจะดีนะแต่ว่า อืม อันนี้คือ the go for e file radiant อ่ะลองนี้กันยังไม่เคยใช้เลย โอเคหลังจากนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเราจะตัดเรียกว่าตัดเฉพาะอีเวนท์ที่โผล่ขึ้นมาในเกม คือถ้าทุกคนจะต้องมาไล่ดูใหม่ทั้งหมดผมบอกเลยว่านานมาก เพราะฉะนั้นผมก็จะตัดมาอีเวนต์ต่างๆ จนไปถึง act ที่สามแล้วกัน เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นคลิปเอ่อของ act หนึ่งและ act สองกับทางเลือกที่เราเลือกไปทั้งหมดนะ ก็จะมีอีเวนต์แรกจะเป็น The Cost of Power นะ อันนี้ผมตัดสินใจเลือกเป็นไม่เอาใครเข้ามาเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่เอาใครดิ ไม่ไม่เลือกอะไรเลย เลือกอันล่างสุดอะเออ ก็คือปล่อยปล่อยมันไปอะไรแบบนี้ ส่วนอันที่สองอันนี้มาแล้วอีเวนต์ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ คนแปลกหน้า เออ มาขอเข้าตี้ ซึ่งอันนี้ผมเลือกเป็นไม่เลือกเอาคนเข้ามาเพิ่มนะ เพราะว่าตอนแรกผมยังไม่แน่ใจกับระบบไอ้สะสะอะไรนะ ความน่าเชื่อถืออะ <laughs> นั่นแหละ ผมก็เลยเลือกไปแบบว่าไม่เอาใครเพิ่ม เพราะว่าหลังจาก part ที่แล้วเราตี้ระเบิด เพราะว่าไอ้พวกนี้นะ ก็ถ้าย้อนกลับไปเล่นได้ตอนนี้ก็น่าจะเลือกเลือกเอาคนเพิ่มอะดีสุดละ ส่วนถัดมาก็จะเป็น The Hunt Be เอ้ย The Hunt or Be Hunted ก็คือจะล่าหรือถูกล่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แปลถูกไหม แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าผมจะเลือกเป็นอันข้างล่างนะ เออ ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้เพราะผมดูในจอเล็กในตอนนี้ โอเค ก็เลือกเป็นอันข้างล่างนั่นแหละ แล้วถัดมาก็จะเข้าสู่ช่วง Eclipse นะ ก็ตอนนี้ก็จะไม่ไม่รู้จะพูดอะไรมากแล้วกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ผมสร้างเมืองอะเนี่ยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็คือเป็นกลมๆล้อมรอบกองไฟ คือประสบการณ์มีไง เออ ก็ไม่มีอะไร เอาเป็นว่าเราก็ผ่าน Eclipse ไปได้อย่างง่ายง่ายดายมากมาก ต่อมานะเป็นอีเวนต์แรกของ act ที่สองที่เข้ามาก็คือ Food or เอ่อ มันออกเสียงว่าอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็คือจะมีให้เลือกเหมือนครั้งที่แล้วเลยก็คือเขาต้องการเหมือนชนเผ่าเราอะเสนอยาสิบ แล้วก็ต้องการ <coughs> ภายในห้าวันอะกับ กับเราเลือกที่จะปฏิเสธอะซึ่งครั้งนี้ผมเลือกลองเลือกเอาเอาอันบนนะ ก็คือรับข้อเสนอนะ ก็แบบว่า LongDo เพราะว่าตอนที่เล่นในตอนนั้นคือผมยังไม่เจอบ่อที่ทำฟาร์มยาเหลืองอะเออ คือเจอแต่ยาเขียวนะตอนนั้น อันนี้ถัดมาก็จะเป็นเอ่อ A Story of Death and Dis Despair ป่ะ เออ นั่นแหละ อันนี้ผมเลือกเป็นอันข้างล่างนะ ล่างสุดเลยก็คือจ่ายไอ้ยี่สิบห้าไอ้ฟ้าๆที่มันเป็นมืออะเออ ผมลืมไปแล้วมันเขียนว่าอะไร ส่วนอีเวนต์ถัดมาก็ Freedom or Control นะ อันนี้ผมเลือกเป็นอันที่สองนะ เพราะว่าก็คือ Control แหละ ก็คือพวกเราต้องการเขาเรียกว่าอะไรอะควบการควบคุมเพื่อการจัดระบบที่มันง่ายอะไรแบบนั้นละกัน เออ เพราะเดี๋ยวมันจะแตกแถวกันอีก แล้วก็ต่อมานี่มาใกล้ๆกันเลยก็คือ protection or improvement ป่ะ น่าจะใช่ อันนี้ผมเลือกเป็น protection นะ ผมอ่าน protect ป่ะเมื่อกี้นะ ถ้าอ่านถ้าอ่าน protect ก็คือมันคือ protect โอเคนะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นเรียกอีเวนต์ได้ไหม มันคือการที่เรารับข้อเสนอเมื่อกี้นะ แต่ว่าเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ เอ่มได้รับบทลงโทษไปนะ ก็จะมี เอ่อ ความ dis ไอ discontent นะเออ บวกไป ยี่สิบ แล้วก็สิ่งก่อสร้างหนึ่งอย่างพัง เออ โอเค ไม่ <laughs> ไม่รับก็มีปัญหา รับก็มีปัญหาเว้ย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น อ่ะ เอ่อ ซิน ซินิซินเทอร์ เออ นั่นแหละโห <laughs> อ่าน อ่านยากเกิน ก็อันนี้ผมเลือกเป็นข้างบนนะ ก็เลือก เลือกเป็นให้ผลิตไม้เพิ่มขึ้น สามสิบห้า แต่ว่าความกลัวบวก ยี่สิบ เพราะเราคุมได้อยู่แล้วความกลัว ส่วนต่อมาก็เป็น feeling crop เหรอ น่าจะใช่ อันนี้ผมเลือกเป็นอันบนนะ เพราะตอนแรกผมคิดว่าเราได้อาหารมาแบบฟรีๆนะ สรุปคือ เหมือนเราจะเสียอาหารมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะใช่ อันนี้เป็น make your bed นะ อันถัดมาก็ เอิมมันเหมือนกับ ทำที่นอนให้มันดีๆป่ะ อันนี้ถ้าผมแปลแบบซื่อๆเลย เออ ผม ผมเลือกอันล่างไปนะ เพราะว่าเลือกอันบนมันจะเพิ่มเวลานอนแล้ว คนมันจะทำงานได้น้อยลงอะไรแบบนั้น และอันนี้ก็เป็นอันใหม่นะ เป็น Blessing Blessed by the Rune the Lane เออ the Rune อะไรวะ ก็เหมือนกับเราได้ ได้สิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งมา แล้วมันมีให้เลือกอันบนกับอันล่าง ซึ่งอันบนอ่ะ มันจะบวกทุกอย่างดีมากเลยอ่ะ ก็คือบวกการผลิตบวก เอ่อ movement เวลาลดลงอ่ะ เออ อะไร อะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมเลือกอันล่างนะ เพราะว่า มันเขียนว่า มอบให้กับชาแมนให้เอาไปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ วิจัยทดลองศึกษาอะไรแบบนั้นอะ ซึ่งสุดท้ายพอเลือกไปก็ไม่มีอะไรเลยมั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็นั่นแหละประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ เป็น part จุดห้าที่ค่อนข้างที่จะไว เรียกว่าลงมาขั้น ระหว่างทางก่อนไป part สามที่เริ่มเล่นมาใหม่เนี่ย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน มีตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongDo Channel นะ อันนี้ก็ part ที่สามของเกมชนเผ่าต้องรอดของเราแหละ ก็ <coughs> part นี้ก็อัดเสียงเปิดแยกเช่นเดิมเพิ่มเติมคือ หลังจากนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเจอนะ หมายถึงเราในตอนที่เล่นนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความวุ่นวาย <laughs> ประมาณนึง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ไปรับชมคลิปกันเลย